สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้านะครับเดี๋ยวจะพามาชมรถตู้เบนซ์ V-Class อีกหนึ่งคันนะเดี๋ยวจะพาไปชมเลย อ่า สวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมมีรถตู้ V-Class มาให้ชมอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นรถครอบครัว ราคา แสนเบาเลยนะครับผมนะอ่าคันนี้ขออนุญาตนะฮะผมขายเงินสดนะครับผมนะอ่าต้องบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมาเต็มเลยนะเช่นประตูสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ เบาะกึ่ง วี ไอ พี นะฮะที่เขาเรียกเบาะ รถนั่งขนาดแท้เลยนะเบาะมันจะเป็นลักษณะเหมือนซาลาเปาเดี๋ยวสักครู่จะพาไปดูนะอ่ะ ตามมาดูนะฮะรอบคันนะนี่นะสีนี่นะฮะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะอ่านะฮะถ้ามองผิวเผินมันจะเป็นเหมือนสีเทาดำนะฮะไม่ใช่นะฮะคันนี้สีน้ำเงินตั้งแต่กำเนิดนะครับผมนะอ่าบอดี้สวยทรงสวยนะครับผมนะอ่าล้อแม็กลายเดิมของเขาเลยนะอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกัน อ่าพวกนี้เป็นประตู อ่าแมนนวลนะอ่าเปิดสไลด์ซ้ายขวา นี่นะครับผมนะคุณจะได้ เบาะกึ่ง วี ไอ พี นะครับผมนะ อ่าเบาะมีทั้งหมดเจ็ดตัว นะฮะ คู่หลังสอง แล้วก็โซนตรงกลางสอง แล้วก็คู่หน้าสองเป็นหกนะฮะ นี่นะครับผมนะ จุดเด่นของเจ้า V-Class มันจะมีแอร์แอร์ราว อ่านี่นะฮะเห็นไหมฮะแอร์ราวเจาะที่เบาะทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นนี่นะฮะ ความเย็นนี่นะฮะทั่วถึงอย่างแน่นอนนะครับผมนะ อ่ะมาที่เบาะนะฮะ เบาะนี้เป็นเบาะลักษณะหน้าตาคล้ายซาลาเปานะนี่คือเบาะรถนั่งขนาดแท้เลยนะ ประเภทแบบนั่งทางยาวเนี่ยโอ้โหสบายเลยนะไม่มีแบบเมื่อยเลยนะฮะ อ่า โอเค มาดูฝั่งนี้ก็ต่อ ฝั่งคนนั่งคู่คนขับเช่นเดียวกันนะ ดูนะฮะเบาะหนังแท้ คือภายในเขาจะ โล่งโปร่งมากนะสำหรับ V-Class นะครับผมนะอ่าแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ อ่ามันจะอยู่ด้านบนแล้วนะไม่ใช่อยู่ข้างล่างนะเข้าง่ายขับง่ายนะฮะ อ่าสำหรับตัวเครื่องยนต์เขาก็เป็นตัวขับหน้า เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดสาม อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกัน อ่ะขออนุญาต พาดูฝั่งคนขับกันนี่นะฮะ นี่แหละคือรถ ตู้นั่งของแท้ นะฮะ อ่า นี่ดูภายในสะอาดมาก นะ คือภายในของเขานี่ออกแบบมาใหญ่กว้างอยู่แล้วนะ แล้วที่สำคัญนะ ตัว V-Class เนี่ยนะฮะ ความพิเศษของเขาอีกจุดหนึ่ง อ่า มันจะมีร่องกลางตรงเนี้ย คือเขาจะไม่มีสิ่งของ อ่า หรือกล่องมามาปิดกันไว้เลยนะ เขาสำหรับไว้ให้สำหรับเดิน อ่า คนข้างหลังเดินมาถึงคอนโซลด้านหน้าได้ คือเวลาเราเปลี่ยนพลขับเนาะ คุณไม่ต้องลงจากรถเลยนะ สามารถเดินมาเปลี่ยนกันในรถได้เลยนะครับผมนะ นี่คือข้อดีของ V-Class นะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันต่อ นี่นะครับผมนะ อีกจุดหนึ่ง เบาะ เบาะ ตรงกลางนะฮะ สองตัวนี้สามารถหมุนรอบทิศได้เลย อ่า นี่นะฮะ สาธิตไหม
ได้ได้
นี่นะฮะ แล้วก็
หมุนหน้าหลังได้
หมุนหน้าหลังได้ใช่ไหม อ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวละ มันจะอยู่ด้านข้าง
หมุนไป
นี่ หมุนรอบทิศแบบนี้ได้เลย
ครับ แล้วก็ บางสามารถดันออกได้ด้วยนะ
อ่า
หรือใช่อย่างนี้ก็นอนได้
ใช่ไหมฮะ อ่า นี่นะฮะ โอ้โห รอบทิศเลย นี่นะครับผม อ่า ฝั่งฝั่งหมุนอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ ตัวสไลด์จะอยู่นี่ อ่า นี่นะฮะ นี่คือความพิเศษของ รถนั่งขนาดแท้ที่เขาเรียกกัน อ่ะ มา เดี๋ยวไปกันต่อที่ด้านหลัง ว้าวเลยนะฮะ นี่นะครับผมนะ สายแคมปิ้งนะ ไม่ควรพลาดนะ คันนี้สามารถเอาไปขับรถบ้านได้ นะฮะ ข้างหลังนี้ยังมีพื้นที่ใส่สัมภาระได้เยอะเลย นะ แล้วก็ดูจากสภาพคันนี้นะฮะ สะอาดมาก นี่นะฮะ บ่งบอกเลยว่ารถไม่เคยบรรทุกหนัก ริ้วรอยพวกนี้แทบจะไม่มีเลย อ่า ดูเบาะ เบาะข้างหลัง อันนี้คือ เป็นหนังเดิม จากป้ายแดงเลยนะ
ครับ
เย็บมาลักษณะแบบนี้เลย นี่ดูนะฮะ ดู อ่า นี่นะครับผมนะ ถือว่าสุดยอดมาก ตัวนี้เป็น คอยสปริงธรรมดานะ ไม่ใช่ถุงลมนะ เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ย นะฮะ ไม่ยุ่งยาก อ่ะ อ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินสี่สูบ สองพันสามร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมนะ ขับสองล้อนะ ไม่ใช่ขับสี่นะ ขับล้อหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะฮะ โอ้โห กำลังอัตราแรงการทดนะฮะ ค่อนข้างดีนะ อ่า ก็ สำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่นะฮะ ผมขอแนะนำเลยนะสำหรับเจ้า Benz V-Class นะครับผมนะ อ่า ราคาที่ผมจะให้วันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะฮะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะสำหรับตัวรถนะ ถึงแม้ปีเขาจะลึกนะ แต่สภาพนี่สวยเกินปีมากนะฮะ ปีเขาจดปี สองพันหนึ่ง นะครับผมนะ อ่าสำหรับใครที่สนใจนะฮะ สามารถเดินทางมาชมได้ที่ถนนรามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ติดถนนใหญ่เปิดทุกวันนะ หรือโทรหาพี่สุพรรณนะฮะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะครับผมนะ อ่า ก่อนจะมาชมก็สามารถนัดล่วงหน้าได้เลยนะ โอเค ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันนะฮะคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ